ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ อากาศเย็นๆตอนเย็นนะครับลุงเด่นพามาเดินเล่นแถวสวนครับนะครับ มันเริ่มจะมืดแล้วครับ ครับ บรรยากาศดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่วันเสาร์ที่สอง สองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ก็น่าจะน่าจะหยุด แต่ไม่รู้จะไปไหนก็เลย ปิดบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศมาเที่ยวพรุ่งนี้จะพามาเที่ยวเอ่อ มาเที่ยวสวน มาชมบรรยากาศ มาจับนี่ครับพรุ่งนี้ผมคิดมีโครงการผมนะผมจะพามาจับมิ้มครับมาเอามิ้ม มิ้มมิ้มป่าครับ แถวบ้านเขาเรียกห้องมิ่นโอ้มันอยู่นั่นมีตรงนั้นรังหนึ่งนะครับผมเห็นละ พอดีขับรถมาเล่นๆก็เจอรังหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ชวนทีมงานมาครับเจอมดเอามดเจอปลาเอาปลานะครับ เจอผึ้งเอาผึ้งครับพรุ่งนี้ตอนเย็นๆก็ รอติดตามดูคลิปนะโอ้ยุงก็เยอะจังเลย รอติดตามดูคลิปนะครับ อืมเขาเผาอะไรข้างบน ครับ เดี๋ยวก็พาชมบรรยากาศ แถวนี้ดูกันครับเดี๋ยวขับรถเล่นๆเรื่อยๆไปนะครับ ครับ เขาก็ห้ามแล้วห้ามอีกห้ามเผาห้ามจุดไฟนะครับ ครับ ยังแกแกยังมาจุดไฟเฉยเลยผมก็ยังงงอยู่ ตำรวจเห็นนี่จับเลยนะครับเนี่ย เผามา เผาหญ้าเผาไฟไฟเลยครับ เขาทำประชามติของหมู่บ้านนะครับห้าม เผา แกยังเผาอยู่เลย ถึงว่าเป็นหมอกควันครับ ไปดูบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในอยู่ในกรุงนะครับใช้มานานเหมือนกันก็กลับมาอยู่บ้านอย่างนี้ก็โอเคบรรยากาศมันดีดีครับ แต่เวลาเรากลับมาอยู่บ้านมาอยู่ต่างจังหวัดเราต้องตั้งตัวให้ได้นะครับข้อสำคัญ สำหรับคนที่ยังอยู่ไกลบ้านคิดถึงบ้านอยากกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก่อนผมก็ใช้ชีวิตกรุงเทพอยู่สิบกว่าปีอ่ะ คิดว่ายังจะกลับมายังไงและให้อยู่ให้ได้เมื่อก่อนคิดว่าจะมาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะ จริงๆจริงๆทุกวันนี้ค่าต่างจังหวัดก็ค่าครองชีพก็ไม่ใช่จะจะถูกเหมือนเราคิดนะครับแพงแพงเหมือนกรุงเทพเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องหาเงินให้ได้เท่ากับกรุงเทพครับเราถึงจะอยู่ได้โอ้นี่ครับบรรยากาศ โอ้มีนกป่าด้วยนะครับนกป่า ไหนนก อืมไหน โอ้ครับน้ำ นี่ครับไปละไปละตัวหนึ่งบรรยากาศดีเลยครับบ้านนอก พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ ก็หาขี่รถเที่ยวเล่นไป ครับบรรยากาศ วันก่อนผมมาเจอฝูงไก่ป่าเป็นฝูงเลย เอากับดักมาใส่อยู่แต่ไม่ได้ เดี๋ยวเราติดตามนะครับ ครับนี่ครับบรรยากาศ จริงๆนกพวกนี้อพยพมาเยอะนะครับทุกวันนี้เพราะแถวเหนือนี่มันก็อากาศดีนะครับครับ ดูในกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ดูข้างนอกบรรยากาศดีครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ครับ ตรงนี้น่าจะเป็น Amazing ดีครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เหมือนกับบ้านโบราณไหมดูดีๆนะครับ ครับ เหมือนกับเอ่อ หมู่เกาะอะไรนะบอนไซมอนไซใช่ไหมครับเนี่ยดูดี เขาทำอะไรครับนี่ครับ ผมเดาดูนะครับว่าน่าจะเป็นที่เผาถ่าน นี่ท่อดูด ท่อสูบน้ำใส่นานะครับใส่นาข้าวเนี่ยนี่ครับ อืม ก็แปลกดีลองดูดูดีๆครับ กำลังจะกลับบ้านนะครับแต่ว่า วันหยุดก็ ไปเที่ยวไหนก็เบื่อนะครับอ๋อจริงๆด้วยครับที่เผาถ่าน นี่ครับ ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านนะเขาเขาทำหลังคาอะไรให้มันเรียบร้อยเลยครับ เออก็แปลกดีครับ เอาไม้อะไรมาใส่ไว้ข้างในนี้เต็มเลยแล้วก็ ถ้าจะทำทำถ่านนะครับ อืมกลิ่นกลิ่นถ่านจริงๆครับ แต่ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงนะครับนี่ หอมดี เอาดินมาก่อก่อก่อใส่หินมั้งใส่อะไรไม่รู้ แข็งเป๊กเลย ครับ บรรยากาศก็ดีครับโซนนี้เขาจะทำนาปังนากันเยอะนะครับเขียวๆนะครับเป็นนาปังหมดเลยครับ นะครับตรงนั้นครับใช่หมดเลย บรรยากาศตอนเย็นๆครับฟังเสียงกบเสียงเขียด ในบรรยากาศดีครับ ก็ ที่ไป ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปอะไรมันก็เบื่อแล้วยิ่งผมนี่ ไป กลางคืนนี่เขาไปผับไปเทกันผมยังไม่เคยไปนะเพราะว่า เมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตกรุงเทพนานเกินครับ มาอยู่บ้านเราก็ไปบ่อยจน แล้วหรือว่ามันอาจจะไม่ใช่สไตล์ของผมอะผมต้อง ถ้าไปกินข้าวก็ต้องเป็นร้านอาหาร ก็ กินแบบสบายๆไม่มีไม่มีไปเต้นไปแดนอะไรแล้วก็ ถ้าว่างๆก็มาสวนมาไร่ไปยิงปลาอะไรอย่างงี้มันน่าจะบรรยากาศ สไตล์ของผมครับ ครับนี่ก็เดินทางกลับเลย ตามถนนไปเรื่อยๆครับมากับรถจี๊ปคู่ใจคันเดิมครับ ซื้อมาหกหมื่นบาท มันก็โฟร์วินมันก็ไปได้มันทั่วครับ ก็โอเคบรรยากาศนะครับ ลองตามไปดูเรื่อยๆครับ ครับ นี่ก็ใกล้พบค่ำแล้วครับลุงเด่นก็ขอตัวกลับบ้านกันต่อนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศบ้านนอกเราครับ ทางกลับบ้านครับ ก็ ขอตัวกลับบ้านเลยนะครับ มันมืดแล้วครับจริงๆดูในแฟลชมันก็อาจจะสว่างนะครับแต่จริงๆข้างนอกมันมืดนะครับนะครับโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ไม่มีอะไรครับพามาขี่รถ เที่ยวเล่นเฉยๆครับโอเคนะครับ